ชอบมากเลยจ้ะ เวลาส่ายข้าวชอบเอาหน้าไปอยู่กับยอดนาทีก็สิพุ่ง แล้วก็สองเฮ็ดคลิปสตรีม พยายามเด้อจ้ะ ถ้าบ่อยากให้นาทีมันลดเนาะ เป็นห้าข้อที่เฮาสิต้องเฮ็ด ข้อที่หนึ่งก็คือลงคลิปเรียวเนี่ยจ้ะ ลงให้มันได้มื้อละ4ถึง5คลิป อันนี้สิมาเว้าแนะนำสำหรับคนที่เฮ็ดคลิปใหม่เนาะ สำหรับคนใหม่เด้อจ้ะ ที่นัดก่อนสิฮอด2เดือนให้ฟ้าวเฮ็ดสิ่งนี้ อ้าว นึ่งใหม่ๆหอมๆ มาที่นี่เฮาก็มาเว้ากันถึงเรื่องการเฮ็ดคลิป เพราะว่าการลงคลิปเรียวมันสามารถเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็ได้หลายเด้อจ้ะ เพราะว่ามันสั้น คนก็สิเข้าถึงได้ง่ายได้ไว ยอดนาทีก็สิพุ่ง แล้วก็สองเฮ็ดคลิปสตรีม พยายามชอบมากเลยจ้ะ เวลาส่ายข้าวชอบเอาหน้าไปอยู่กับก็มาสิมาเฮ็ดให้อายมันระเหยนิดนึง นี่ก็สิเหนียวติดก้นหวดนิดนึง นี่ก็ส่ายจ้ะ ส่ายให้อายมันระเหยออก ยายทิพย์ชอบมากเลยจ้ะ เวลาส่ายข้าวชอบเอาหน้าไปอยู่กับข้าวเหนียวใหม่เทิงขาวเทิงหอม เหนียวนิดนึง เฮานึ่ง แต่นี่ขนาดยายทิพย์นึ่งบ่โดนเด้อจ้ะ นึ่งแค่มันร้อนก็ที่มาอยู่หน้าฟีดเองเลย แค่เฮาไปคอมเมนต์คลิปเก่าๆเด้อจ้ะ ข้อที่สี่มาอยู่หน้าฟีดเองเลย แค่เฮาไปคอมเมนต์คลิปเก่าๆเด้อจ้ะ ข้อที่สี่เนาะ ผู้ใดที่เฮ็ดคลิปเรียวได้2เดือนกว่าแล้วนาทีก็สิลดเนาะจ้ะ นี่เด้อจ้ะ ถ้าบ่อยากให้นาทีมันลดเนาะ เป็นห้าข้อที่เฮาสิต้องเฮ็ด ข้อที่หนึ่งก็คือลงคลิปเรียวเนี่ยจ้ะ ลงให้มันได้มื้อละ4ถึง5คลิป อาจสิเข้า คันเฮาเฮ็ดสั้นหลาย ส่วนมากเห็นเพิ่นบอกเนาะว่ามันสิเข้าช่วงปลายๆ คนอาจสิเบิ่งบ่ถึงก็ได้จ้ะ คันเฮาเฮ็ดยาวโฆษณาเพิ่นก็สิเข้าให้สองเทื่อสามเทื่อเด้อจ้ะ หน้าที่เก็บออกเป็นเม็ดหญ้าเด้อจ้ะ มีแต่เม็ดหญ้าเลย งวดนี้บ่มีหินมีหยังปนเลยจ้ะ ข้าวใหม่ๆขาวๆ เวลา แล้วก็ข้อที่ห้า ไลฟ์สดจ้ะ เป็นการเปิดค่าการมองเห็นได้ดีมาก การนำส่งดีคักเด้อ กะอาย คือเฮาเฮ็ดสปาน่ะจ้ะ มันเทิงได้กลิ่นอายข้าวหอมๆ แล้วก็เฮ็ดให้หน้าเฮาแบบเลือดสูบฉีดน่ะจ้ะ ยายทิพย์ชอบส่ายข้าว นึ่งใหม่ๆหอมๆ มาที่นี่เฮาก็มาเว้ากันถึงเรื่องการเฮ็ดคลิป แล้วก็เอาหน้าไปตรงเนาะ มันก็สิเฮ็ดให้เฮาสดชื่นค่ะ กลิ่นหอมของข้าว เบิ่งข้าวเด้อ ขาวคัก เพิ่นก็สิมีเม็ดหญ้าแหน่ บ่แม่นหิน ยอดนาทีก็สิพุ่ง แล้วก็สองเฮ็ดคลิปสตรีม พยายามเด้อจ้ะ หน้าที่เก็บออกเป็นเม็ดหญ้าเด้อจ้ะ มีแต่เม็ดหญ้าเลย งวดนี้บ่มีหินมีหยังปนเลยจ้ะ ข้าวใหม่ๆขาวๆ ก็มาสิมาเฮ็ดให้อายมันระเหยนิดนึง นี่ก็สิเหนียวติดก้นหวดนิดนึง นี่ก็ส่ายจ้ะ ส่ายให้อายมันระเหยออก ยายทิพย์เวลา แล้วก็ข้อที่ 5 ไลฟ์สดจ้ะ เป็นการเปิดค่าการมองเห็นได้ดีมาก การนำส่งดีคักเด้อ จั่งซี้เนาะจ้ะ อาจสิมีต้นคลิปนำนิดนึง หรือบางทีอาจสิลงต้นคลิปหมดเลยจั่งซี้ ก็อาจสิเป็นไปได้ ข้อที่ 3 จั่งซี้เนาะจ้ะ อาจสิมีต้นคลิปนำนิดนึง หรือบางทีอาจสิลงต้นคลิปหมดเลยจั่งซี้ ก็อาจสิเป็นไปได้ ข้อที่ 3 อ้าว นึ่งใหม่ๆ หอมๆ มาที่นี่เฮาก็มาเว้ากันถึงเรื่องการเฮ็ดคลิป มาเพื่อนๆ จ้า มื้อนี้เฮาได้กินข้าวเหนียวใหม่แล้วเด้อ นึ่งใหม่ๆ หอมๆ ขาวๆ เด้อจ้า มาเพื่อนๆ จ้า มื้อนี้เฮาได้กินข้าวเหนียวใหม่แล้วเด้อ นึ่งใหม่ๆ หอมๆ ขาวๆ เด้อจ้า ยอดนาทีก็สิพุ่ง แล้วก็สอง เฮ็ดคลิปสตรีม พยายาม แล้วก็เอาหน้าไปตรงเนาะ มันก็สิเฮ็ดให้เฮาสดชื่นค่ะ กลิ่นหอมของข้าว เบิ่งข้าวเด้อ ขาวคัก เพิ่นก็สิมีเม็ดหญ้าแหน่ บ่แม่นหิน อาจสิเข้า คันเฮาเฮ็ดสั้นหลาย ส่วนมากเห็นเพิ่นบอกเนาะว่ามันสิเข้าช่วงปลายๆ คนอาจสิเบิ่งบ่ถึงก็ได้จ้ะ คันเฮาเฮ็ดยาว โฆษณาเพิ่นก็สิเข้าให้สองเทื่อสามเทื่อ มาอยู่หน้าฟีดเองเลย แค่เฮาไปคอมเมนต์คลิปเก่าๆ เด้อจ้ะ ข้อที่ 4 อ้าว นึ่งใหม่ๆ หอมๆ มาที่นี่เฮาก็มาเว้ากันถึงเรื่องการเฮ็ดคลิปอาย คือเฮาเฮ็ดสปาน่ะจ้ะ มันเทิงได้กลิ่นอายข้าวหอมๆ แล้วก็เฮ็ดให้หน้าเฮาแบบเลือดสูบฉีดน่ะจ้ะ ยายทิพย์ชอบส่ายข้าว การคอมเมนต์คลิปเก่าๆ มันสิได้ผลดีคักเด้อจ้ะ คอมเมนต์คลิปเก่าๆ โดยเฮาบ่ต้องแชร์ขึ้นหน้าฟีด คลิปมันก็สิเด้งขึ้นมาอัตโนมัติจ้ะ เด้งขึ้นมาจั่งซี้เนาะจ้ะ อาจสิมีต้นคลิปนำนิดนึง หรือบางทีอาจสิลงต้นคลิปหมดเลยจั่งซี้ ก็อาจสิเป็นไปได้ ข้อที่ 3 ชอบมากเลยจ้ะ เวลาส่ายข้าวชอบเอาหน้าไปอยู่กับ ยอดนาทีก็สิพุ่ง แล้วก็สอง เฮ็ดคลิปสตรีม พยายาม นึ่งใหม่ๆ หอมๆ มาที่นี่เฮาก็มาเว้ากันถึงเรื่องการเฮ็ดคลิป การไลฟ์สดนี่ เปิดค่าการมองเห็นดีหลายจ้า ไปเบิ่งเพื่อน คอมเมนต์เพื่อน กดติดตามเพื่อนเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจ้า แล้วก็เอาหน้าไปตรงเนาะ มันก็สิเฮ็ดให้เฮาสดชื่นค่ะ กลิ่นหอมของข้าว เบิ่งข้าวเด้อ ขาวคัก เพิ่นก็สิมีเม็ดหญ้าแหน่ บ่แม่นหิน เพราะว่าการลงคลิปเรียวมันสามารถเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็ได้หลายเด้อจ้ะ เพราะว่ามันสั้น คนก็สิเข้าถึงได้ง่ายได้ไวเนาะ ผู้ใดที่เฮ็ดคลิปเรียวได้ 2 เดือนกว่าแล้วนาทีก็สิลดเนาะจ้ะ ให้ได้ 3 นาทีขึ้นไปเด้อจ้ะ คลิปสตรีม คันสั้นหลาย เวลาเฮาผ่านสตรีมมา โฆษณาก็สิเข้านี่เด้อจ้ะ ถ้าบ่อยากให้นาทีมันลดเนาะ เป็น 5 ข้อที่เฮาสิต้องเฮ็ด ข้อที่ 1 ก็คือลงคลิปเรียวเนี่ยจ้ะ ลงให้มันได้มื้อละ4ถึง5คลิป มาเพื่อนๆจ้า มื้อนี้เฮาได้กินข้าวเหนียวใหม่แล้วเด้อ นึ่งใหม่ๆหอมๆขาวๆเด้อจ้ะ นี่เด้อจ้ะ ถ้าบ่อยากให้นาทีมันลดเนาะ เป็น 5 ข้อที่เฮาสิต้องเฮ็ด ข้อที่ 1 ก็คือลงคลิปเรียวเนี่ยจ้ะ ลงให้มันได้มื้อละ4ถึง5คลิป มาอยู่หน้าฟีดเองเลย แค่เฮาไปคอมเมนต์คลิปเก่าๆเด้อจ้ะ ข้อที่ 4 จั่งซี้เนาะจ้ะ อาจสิมีต้นคลิปนำนิดนึง หรือบางทีอาจสิลงต้นคลิปหมดเลยจั่งซี้ก็อาจสิเป็นไปได้ ข้อที่ 3 ชอบมากเลยจ้ะ เวลาสายเข้าชอบเอาหน้าไปอยู่กับยอดนาทีก็สิพุ่ง แล้วก็ 2 เฮ็ดคลิปสตรีม พยายามชอบมากเลยจ้ะ เวลาสายเข้าชอบเอาหน้าไปอยู่กับ มาเพื่อนๆจ้า มื้อนี้เฮาได้กินข้าวเหนียวใหม่แล้วเด้อ นึ่งใหม่ๆหอมๆขาวๆเด้อจ้ะ นี่ยอดนาทีก็สิพุ่ง แล้วก็ 2 เฮ็ดคลิปสตรีม พยายาม อันนี้สิมาเว้าแนะนำสำหรับคนที่เฮ็ดคลิปใหม่เนาะ สำหรับคนใหม่เด้อจ้ะ ที่นัดก่อนสิฮอด 2 เดือนให้ฟ้าวเฮ็ดสิ่งนี้ชอบมากเลยจ้ะ เวลาสายเข้าชอบเอาหน้าไปอยู่กับเด้อจ้ะ ถ้าบ่อยากให้นาทีมันลดเนาะ เป็น 5 ข้อที่เฮาสิต้องเฮ็ด ข้อที่ 1 ก็คือลงคลิปเรียวเนี่ยจ้ะ ลงให้มันได้มื้อละ4ถึง5คลิปเนาะ ผู้ใดที่เฮ็ดคลิปเรียวได้ 2 เดือนกว่าแล้วนาทีก็สิลดเนาะจ้ะ การคอมเมนต์คลิปเก่าๆมันสิได้ผลดีคักเด้อจ้ะ คอมเมนต์คลิปเก่าๆโดยเฮาบ่ต้องแชร์ขึ้นหน้าฟีด คลิปมันก็สิเด้งขึ้นมาอัตโนมัติจ้ะ เด้งขึ้นชอบมากเลยจ้ะ เวลาสายเข้าชอบเอาหน้าไปอยู่กับ อันนี้สิมาเว้าแนะนำสำหรับคนที่เฮ็ดคลิปใหม่เนาะ สำหรับคนใหม่เด้อจ้ะ ที่นัดก่อนสิฮอด 2 เดือนให้ฟ้าวเฮ็ดสิ่งนี้เด้อจ้ะ ถ้าบ่อยากให้นาทีมันลดเนาะ เป็น 5 ข้อที่เฮาสิต้องเฮ็ด ข้อที่ 1 ก็คือลงคลิปเรียวเนี่ยจ้ะ ลงให้มันได้มื้อละ4ถึง5คลิป การคอมเมนต์คลิปเก่าๆมันสิได้ผลดีคักเด้อจ้ะ คอมเมนต์คลิปเก่าๆโดยเฮาบ่ต้องแชร์ขึ้นหน้าฟีด คลิปมันก็สิเด้งขึ้นมาอัตโนมัติจ้ะ เด้งขึ้นข้าวเหนียวใหม่เทิงขาวเทิงหอม เหนียวนิดนึง เฮานึ่ง แต่นี่ขนาดยายทิพย์นึ่งบ่โดนเด้อจ้ะ นึ่งแค่มันร้อนก็ที่เวลา แล้วก็ข้อที่ 5 ไลฟ์สดจ้ะ เป็นการเปิดค่าการมองเห็นได้ดีมาก การนำส่งดีคักเด้อ การไลฟ์สดนี่ เปิดค่าการมองเห็นดีหลายจ้า ไปเบิ่งเพื่อน คอมเมนต์เพื่อน กดติดตามเพื่อนเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจ้า ข้าวเหนียวใหม่เทิงขาวเทิงหอม เหนียวนิดนึง เฮานึ่ง แต่นี่ขนาดยายทิพย์นึ่งบ่โดนเด้อจ้า นึ่งแค่มันร้อนก็ ที่การคอมเมนต์คลิปเก่าๆ มันจะได้ผลดีคักเด้อจ้า คอมเมนต์คลิปเก่าๆ โดยเฮาบ่ต้องแชร์ขึ้นหน้าฟีด คลิปมันก็สิเด้งขึ้นมาอัตโนมัติจ้ะ เด้งขึ้นมาให้ได้ 3 นาทีขึ้นไปเด้อจ้า คลิปสตรีม คันสั้นหลาย เวลาเฮาผ่านสตรีมมา โฆษณาก็สิเข้าเวลา แล้วก็ข้อที่ 5 ไลฟ์สดจ้ะ เป็นการเปิดค่าการมองเห็นได้ดีมาก การนำส่งดีคักเด้อ แล้วก็เอาหน้าไปตรง